แน่เป็นไง บราโวบราโว มันคือ หกหนึ่งศูนย์ เอส นะครับ แรงม้ามันอยู่ที่ เก้าสิบ นะ มันคือ ตัว body หกหนึ่งศูนย์ ที่ เป็นเครื่อง สี่สิบ เนาะใช้เครื่องตัว สี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะมาจากญี่ปุ่นแท้นะ คันนี้เลยเพิ่งลงตู้เลยนี่มีสองคัน นะถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับ คันด้านซ้ายมือ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมง คันขวามืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง ซึ่งตัวนี้จะติดคีบนะ อาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยเสียงเครื่องเนียนกริบ นะนี่เราอยู่กับเยเคียงนะครับนี่ยกหันหลังให้ดู อ่าคันนี้สวย อ่าโอเค สวยนะคันนี้สวยมาก พันเก้าร้อยชั่วโมง นะอ่า ของดีพันเก้าร้อยชั่วโมง นี่ที่บอกไปนะครับพันเก้าร้อยชั่วโมง นะทุกคน เห็นไหมเอ่ยพันเก้าร้อยชั่วโมงสวยมากๆนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับเนี่ยตัวเนื้อตัวดีมากๆนะครับ อ่าเนี่ยนะยางยางมีติดคีบอยู่เลยนะครับยางหน้ายางหลังนะคันนี้ไม่เกินล้านครับไม่เกินล้าน ยังไงก็ อ่าเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวขับกันไปให้ดูนะแล้วค่อยๆรีวิว เดี๋ยวให้รูปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวแต่ละคันแบบเจาะลึกเจาะละเอียดอีกทีนึงนะครับ